ธีรศิลป์ติดท็อปไฟว์นักเตะค่าตัวแพงสุดของชิมิสึ มุ้ยธีรศิลป์ แดงดา เข้ามาสุดฮอต ถูกจัดเป็นนักเตะค่าตัวแพงสุดในอันดับที่ 4 ของสโมสรชิมิสึ เอสพัลล์ ส่วนอันดับ 1 เป็นของคารินยอส จูเนียร์ ดาวยิงจากแซมบ้า เว็บไซต์ transfermarkt.com จัดอันดับผู้เล่นสูงสุด 36 คนของชิมิสึ เอสพัลล์ ในศึกเจลีกต้นสังกัดของมุ้ยธีรศิลป์ แดงดา จากราคาตลาดล่าสุด ผู้เล่นหลักส่วนใหญ่ในฤดูกาลที่ผ่านมาได้รับการจัดอันดับสูงสุดจำนวนสูงสุดคือ 360 ล้านเยน คือคารินยอส จูเนียร์ กองหน้าชาวบราซิลจาก FC ลูกาโน ที่เพิ่งย้ายมาร่วมทัพในต้นฤดูกาลนี้ โดยมูลค่ารวมของนักเตะทีมชิมิสึ เอสพัลล์ อยู่ที่ 2,358 ล้านเยน โดยมีคารินยอส จูเนียร์ มีค่าตัวสูงสุดที่ 360 ล้านเยน หรือประมาณ 110 ล้านบาทไทย ส่วนศูนย์หน้าอีกหนึ่งคน อย่างมุ้ยธีรศิลป์ แดงดา มีค่าตัวที่ 108 ล้านเยน หรือประมาณ 32 ล้านบาท ซึ่งเป็นอันดับ 4 ของสโมสร สำหรับธีรศิลป์ แดงดา ที่เคยเล่นให้กับซันเฟรชเซ่ฮิโรชิมาในปี 2008 และกลับมาเล่นเจลีกเป็นครั้งแรกในรอบ 2 ปีกับชิมิสึ เอสพัลล์ สำหรับค่าตัวของทีมชิมิสึ เอสพัลล์ 5 อันดับแรกมีดังนี้ 1. คารินยอส จูเนียร์ 2. เอลซินโย 3. โซตะ คานิโกะ 4. ธีรศิลป์ แดงดา 5. เรียวทาเกอุชิ